สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมดักปลาไหลได้สองตัว เดี๋ยวเรามาผัดเผ็ด ใส่หน่อไม้ส้มกัน ดูซิว่ามันจะอร่อยขนาดไหน ของสดๆร้อนๆครับ เดี๋ยวเราไปทำกันก่อน เนี่ยครับปลาไหล ตัวใหญ่สองตัว เดี๋ยวเราไปทำกันเลย เนี่ยครับ หลังจากทำเสร็จแล้วเราก็จะได้ปลาไหลสดๆ จานหนึ่งสองตัว แล้วนี่คือเครื่องปรุงกะเพราหน่อไม้ส้มพริกแกงตำเอง ใบมะกรูดเตรียมพร้อมครับ มีมะเฟืองหวานแก้มด้วย เราก็ตั้งไฟเลยครับ ตั้งกระทะให้ร้อน เทน้ำมันพืชลงไป เดือดบุกๆเลย หลังจากนั้นเราก็จะใส่พริกแกงครับ พริกแกงตำเองกลิ่นขึ้นมาเลยครับกลิ่นหอม เอาเผ็ดไม่เยอะครับ เพราะว่าบ้านผมกินไม่เผ็ดเท่าไหร่ หลังจากนั้นเราก็จะเทปลาไหลที่เราทำและล้างไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำนิดหน่อย รอเดือดครับกำลังเดือดเลยครับ ตอนนี้เราจะใส่หน่อไม้ส้มก่อน ขาวจั๊วเลยหน่อไม้ส้ม ใส่หน่อไม้ส้มลงไป แล้วก็ใบมะกรูดครับ สมุนไพรไทยขาดไม่ได้ เอากลิ่นครับไม่ต้องหั่นแกงแบบป่าๆบ้านๆกลิ่นเริ่มขึ้นมาแล้วครับเนี่ยรอสักพักครับ ตอนนี้เราจะปรุงครับรสดีนิดหน่อยกลิ่นขึ้นมาเลยครับ สีน้ำพริกแกงน้ำปลาปกติพริกแกงจะต้องใส่เยอะกว่านี้แต่ครั้นี้บ้านผมลดการกินเผ็ดลงครับ เพราะว่าให้กินแต่พอประมาณ รสชาติมันถึงจะกลมกล่อมถ้าเผ็ดมากมันก็แสบกระเพาะครับ ลดลง นี้เราก็จะใส่ใบกะเพราดูเนื้อเริ่มจับเป็นสีขาวแล้วครับเนื้อมันทิ้งไว้สักพักให้มันเข้าพริกเข้าแกงให้น้ำหน่อไม้ส้มมันออกดีๆมาดูของหวานดับคาวกันครับกล้วยบดชีสใส่มะพร้าวอ่อนกล้วยน้ำว้านะครับใส่ใบเตยด้วยใบเตยกะทิสดคั้นเองกล้วยพอดีพอดีจากสวนครับเดี๋ยวเราไปดูตัวเต็มกันครับเนี่ยครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาชิมกันผัดเผ็ดปลาไหลใส่หน่อไม้ส้มตัดด้วยของหวานกล้วยบดชีใส่มะพร้าวอ่อนเนี่ยครับเนี่ยมะพร้าวอ่อนๆแล้วก็ลูกชิ้นพริกกะปิแล้วก็มะเฟืองหวาน เพราะนั้นพริกกุ้ง คราวนี้เราจะมากินกันให้ดูครับ รสชาติครับ อร่อยครับ ตอนสุกแล้วครับ สดน้ำแกงครับน้ำแกง อร่อยถูกใจครับเนี่ย ผัดเผ็ดปลาไหลใส่หน่อไม้ส้ม สดน้ำครับ คราวนี้ เราจะมาแก้มด้วย กล้วยบวชชีครับกล้วยบวชชี กะทิหอมใบเตยครับ มะพร้าวอ่อน มะพร้าวน้ำหอม หอมหอมหอมกลิ่นใบเตยครับ แก้มด้วยลูกชิ้นย่างเอง วันนี้ กรอบนอกนุ่มในครับลูกชิ้นย่างเอง ลูกชิ้นเนื้อนะครับใช้เนื้อทำปั้นเอง เนี่ยครับอาหาร ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ผมจะพากินของป่าไปเรื่อย ขอบคุณครับ